มาดูกันดีกว่านะครับเหล่าโจรสลัดที่เป็นคนดีเสียยิ่งกว่าทหารเรือเสียอีกนะครับคือพวกเขานี้ถ้าแบบว่าสักวันหนึ่งจะตั้งเป็นกองทัพนะครับกองทัพโจรสลัดที่ดีกว่าทหารเรือเนี่ยสามารถตั้งได้เลยนะครับก็คือพวกเขานั้นเป็นคนดีทำความดีนะครับจนดีกว่าทหารเรือมากๆเลยในเรื่องวันพีชจะมีใครกันบ้างไปรับชมกันเลยครับสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องวันพีชทั้งหลายหลายคนนั้นถ้าหากไม่ได้ดูการ์ตูนอย่างวันพีชก็คงจะคิดว่านะครับฝั่งโจรสลัดนั้นคงจะเป็นฝั่งที่เลวนะครับส่วนฝั่งทหารเรือนั้นคงจะเป็นฝั่งที่ดีแต่ไปไปมามาแล้วนะครับทั้งสององค์กรหรือว่าทั้งฝั่งโจรสลัดหรือทหารเรือนั้นมันต่างมีทั้งคนดีแล้วก็คนเลวที่ปะปนกันไปซึ่งถามว่าแปลกไหมนะครับด้วยส่วนตัวคิดว่าก็ไม่ได้แปลกอะไรนะครับเพราะว่าทุกคนนั้นนะครับล้วนแล้วแต่เป็นคนดีคนเลวนะครับในตามแบบฉบับหรือรูปแบบของตนเองวันนี้ก็เลยมานำเสนอนะครับเหล่าโจรสลัดนั้นนะครับที่เป็นคนดีเสียยิ่งกว่าพวกทหารเรือเสียอีกคือเอาง่ายๆนะครับบางทีมันก็ดูดีเกินไปนะครับกว่าการเป็นโจรสลัดนะครับวันนี้ก็เลยมานำเสนอเหล่าบุคคลนั้นๆนะครับว่าเป็นใครกันบ้างแต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมนะกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณจะได้ไม่พลาดความสนุกความมันนะครับของคลิปนี้ที่ผมจะนำเสนอเรามาเริ่มต้นที่กลุ่มแรกกันเลยดีกว่านะครับซึ่งผมเชื่อว่าเป็นตัวแทนนะครับของความดีของกลุ่มโจรสลัดเลยนะครับเพราะกลุ่มโจรสลัดนี้ถูกตั้งมานะครับด้วยเจตจำนงว่าจะทำความดีจะช่วยเหลือทาสปลดแอกทาสก็คือกลุ่มโจรสลัดไทโยนะครับหรือกลุ่มโจรสลัดพระอาทิตย์ของฟิชเชอร์ไทเกอร์นะครับซึ่งภายหลังเนี่ยก็มีจินเบนี่แหละในการมาสืบทอดต่อเนาะซึ่งกลุ่มโจรสลัดพระอาทิตย์นั้นนะครับก็คือถูกสร้างมาโดยทางด้านของฟิชเชอร์ไทเกอร์โดยมีจุดมุ่งหมายจะช่วยเหลือนะครับแล้วก็ปลดแอกทาสต่างๆนะครับบนโลกใบนี้ใครที่ถูกจับไปถูกเผ่ามังกรฟ้าไปเป็นทาสนะครับทางด้านของฟิชเชอร์ไทเกอร์นั้นผู้นำเนี่ยก็พยายามจะปลดปล่อยทุกคนให้ออกมาให้ได้ซึ่งหลายคนนั้นก็ได้รับการช่วยเหลือนะครับจากฟิชเชอร์ไทเกอร์นะครับด้วยความดีของฟิชเชอร์ไทเกอร์จึงทำให้มนุษย์เงือกคนอื่นที่เป็นวัยรุ่นในยุคสมัยนั้นก็เลยติดสอยห้อยตามฟิชเชอร์ไทเกอร์มานะครับก็คือเป็นตัวแทนความดีของจริงเลยคือความดีในการปลดแอกทาสของเขาเลยเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าดีนะครับยิ่งกว่าทหารเรือในเรื่องวันพีชทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเลยด้วยซ้ำเพราะการที่ช่วยเหลือคนนั้นนะครับจากการจะเป็นทาสนะครับให้เป็นไทยเป็นคนปกติไม่ได้หมายถึงเป็นคนไทยนะไอ้ปลดแอกทาสเขาเรียกว่าเป็นไทยนะครับก็คือเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยและก็ควรสนับสนุนนะครับก็เลยขอใส่เอาไว้แล้วกันนะครับสำหรับกลุ่มโจรสลัดนี้กลุ่มโจรสลัดพระอาทิตย์นะครับที่เป็นตัวแทนแห่งความดีมาต่อที่กลุ่มโจรสลัดที่2นะครับสำหรับกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์อีกหนึ่งกลุ่มโจรสลัดนะครับที่เคยยิ่งใหญ่ในยุคสมัยหนึ่งโดยในอดีตนั้นเคยร่วมมือกับทหารเรือนะครับในการปราบปรามกลุ่มโจรสลัดร็อกกลุ่มโจรสลัดนะครับที่ชั่วร้ายที่สุดในยุคสมัยนั้นอีกในนะครับในช่วงที่กลุ่มโจรสลัดโรเจอร์นั้นรุ่งเรืองสุดๆเลยนะครับโรเจอร์นั้นก็ไม่เคยนะครับไปกดขี่ข่มเหงใครเห็นได้จากการที่พี่แกนั้นเดินทางไปที่ไหนนะครับก็มีแต่คนเนี่ยคอยชูนิ้วกลางให้กับพี่แกหยอกหยอกไม่ได้ชูนิ้วกลางนะครับก็คือมีแต่คนนั้นรักนะครับคนของกลุ่มโจรสลัดนี้ก็ feel คล้ายๆกับลูฟี่นี่แหละทำอะไรนะครับทุกคนนั้นก็รักในตัวของเขานะครับด้วยความที่ว่าไม่ได้ไประรานใคร มีจุดมุ่งหมายของตนเองนะครับคือการเพียงแค่อยากจะไปเกาะสุดท้ายนะครับเพื่อไปพิชิตสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชเท่านั้น ไม่ได้แบบว่าตั้งมานะครับเพื่อต้องการไปปล้นสะดมคนอื่นนะครับแบบเป็นจริงเป็นจังนะครับหมายถึงว่าไม่ได้แบบทำมาเนี่ยเพื่อไปแบบระรานคนอื่นนะครับเหมือนกับกลุ่มโจรสลัดอื่น ซึ่งไอ้กลุ่มโจรสลัดนี้ ตัวกัปตันอย่างโรเจอร์นั้นนะครับก่อนตายเนี่ยก็คือได้สร้างนะครับความดีความชอบอย่าเรียกความดีความชอบหรือเปล่าเอาเป็นว่าเป็นการสร้างแรงบันดาลใจนะครับให้กับเด็กๆในยุคสมัยถัดไป ให้ได้มาเป็นโจรสลัดกันนะครับเพื่อมาต่อสู้กับอำนาจมืดนะครับของรัฐบาลโลกเอยนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับเผ่ามังกรฟ้านะครับที่พวกเราได้เห็นจนถึงทุกวันนี้มาต่อที่กลุ่มโจรสลัดต่อไปนะครับสำหรับกลุ่มโจรสลัดหนวดขาว กลุ่มโจรสลัดที่ถูกตั้งขึ้นมานะครับเพราะความเป็น family นะครับยิ่งกว่านะครับเฮียดอมนะครับจาก Fast and Furious เสียอีกนะครับคือแบบว่าถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยเพื่อความที่ว่าอยากให้เป็นครอบครัวสุดๆเลยนะครับแถมกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวนั้นไม่ได้มีความทะเยอทะยานอยากจะได้สมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชหรือว่าต้องการอะไรนะครับที่มันพิเศษโดยส่วนใหญ่แล้วเขตการปกครองของหนวดขาวนั้นล้วนนะครับเป็นการปกครองเพราะว่าหนวดขาวนั้นต้องการปกป้องนะครับหรือว่าช่วยในการรักษาอย่างเช่นนะครับอาณาจักรมนุษย์เงือกอย่างนี้ก็เคยอยู่ภายใต้นะครับการปกครองของหนวดขาวมาก่อนนะครับซึ่งการที่หนวดขาวปกครองเนี่ยไม่ได้แบบว่าต้องการปกครองเพราะว่ากดขี่ข่มเหงแต่ช่วยเหลือนะครับเพราะว่าเผ่ามนุษย์เงือกนั้นนะส่วนใหญ่นะครับก็คือจะถูกนำไปเป็นทาสใช่ไหมพออยู่ภายใต้การปกครองของหนวดขาวแล้วนะครับมันทำให้หลายต่อหลายครั้งก็ไม่มีใครนะครับกล้านะครับที่จะแบบว่ามาทำอะไรโจ่งแจ้งละกัน ในการที่จะจับมนุษย์เงือกไปนะครับในการที่จะไปเป็นทาสซึ่งมันก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลด้วยนะทำไมจินเบนั้นนะครับถึงต้องการช่วยเหลือหนวดขาวนะครับแล้วก็สำนึกในบุญคุณของหนวดขาวสุดๆเลย ด้วยเหตุผลตรงนี้ด้วยนะครับที่หนวดขาวนั้นนะครับคอยดูแลเผ่ามนุษย์เงือกมาโดยตลอด มาต่อที่กลุ่มโจรสลัดถัดไปกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนะครับอันนี้แน่ยิ่งกว่าแช่แป้งเสียอีกนะครับเพราะว่ากลุ่มโจรสลัดนี้เนี่ยไปไปมามามันเหมือนกับว่าผู้ผดุงความยุติธรรมไปแล้ว คือไปไหนนะครับก็ช่วยเหลือคนอื่นไม่ว่าในจากอาราบัสตาเอยนะครับเดดโรซาเอยนะครับที่เป็นสุดยอดฮีโร่ที่คอยช่วยเหลือนะครับชาวเมืองนะครับให้รอดพ้นปลอดภัยจากอำนาจมืดของเจ็ดเทพโจรสลัดหรือเอาง่ายๆเลยนะครับในภาควาโนะแห่งนี้นะครับมาเนี่ยเป็นพระเอกสุดๆเลยนะครับต้องการมากอบกู้ประเทศวาโนะซึ่งไปเทียบกับฝั่งทหารเรือนะครับถามว่าเคยสนใจใยดีไหมนะครับประชาชนก็ไม่เคยสนใจนะครับปล่อยให้ประเทศวาโนะนั้นอยู่ภายใต้การปกครองของฝั่งนะครับจักรพรรดิอย่างไคโดมาอย่างยาวนานกว่า 20 ปี ทั้งที่รู้ทั้งรู้เลยครับว่าประชาชนประเทศวาโนะนั้นถูกกดขี่ข่มเหงเพียงใดนะครับก็ไม่สนใจแล้วก็ไม่ดูแลเลยด้วยซ้ำคือเอาง่ายๆนะครับถ้าแบบว่าวันหนึ่งนะครับทหารเรือไม่อยากจะให้พวกนี้เป็นทหารเรือเนี่ยผมบอกเลยครับเป็นได้แน่นอนนะครับด้วยความดีงามของพวกเขานะคือทำความดียิ่งกว่าทหารเรือเสียอีก แต่เราก็ต้องมารอดูแหละครับว่าสรุปแล้วนะครับทางด้านของกลุ่มหมวกฟางนั้นจะสามารถกอบกู้ประเทศวาโนะได้หรือไม่เพราะในเรื่องในตอนนี้นะครับกำลังดำเนินเนี่ยในช่วงนี้อย่างเมามันเลย มาต่อที่กลุ่มโจรสลัดถัดไปนะครับกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดนะครับกลุ่มโจรสลัดนี้เนี่ยถามว่าเป็นคนดีขนาดนั้นไหมผมว่าก็กึ่งๆอยู่นะแต่ด้วยความที่ว่านะครับปัจจุบันนี้เนี่ยก็คือกลืนไปแลกกับกลุ่มหมวกฟางนะครับกลุ่มหมวกฟางเอาไงกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดนะครับก็พร้อมที่จะเอาด้วยนะครับอย่างการที่ว่านะครับไปจัดการโดฟามิงโกนะครับถึงแม้ว่าจุดมุ่งหมายหลักๆของลอนั้นนะครับก็คือแบบว่าต้องการแก้แค้นนะครับในตัวของโดฟามิงโกนะครับให้กับคุณโคลาซอนแต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับก็นับว่าเป็นความดีของลอนะเพราะว่าเป็นการช่วยเหลือนะครับคนในอาณาจักรเดรสโรซาแล้วหนึ่งหรือแม้กระทั่งนะครับที่ตามลูฟี่มาในประเทศวาโนะหากสามารถชนะไคโดได้ก็เป็นการช่วยเหลือนะครับคนในประเทศวาโนะเสียอีกนะครับจึงทำให้ลอนั้นก็คือถูกนับว่าเป็นคนดีคนหนึ่งไปแล้วนะครับในการที่ช่วยเหลือผู้คนคือจริงๆการที่ลอนั้นนะครับเป็นคนดีในการไปช่วยเหลือลูฟี่ในมหาสงครามมารีนฟอร์ดผมว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งที่โอเคอยู่แล้วเพราะจริงๆแล้วลอเนี่ยไม่จำเป็นต้องมาช่วยเหลือลูฟี่เลยด้วยซ้ำนะครับแต่เป็นเพราะว่านะครับด้วยความเห็นอกเห็นใจนะครับในตัวของลูฟี่นะครับก็เลยใช้ประโยชน์ของเรือดำน้ำได้เต็มประสิทธิภาพนะครับโดยการที่ว่าเอาไปช่วยเหลือในตัวของลูฟี่นะครับในมหาสงครามมารีนฟอร์ดเพราะไม่อย่างนั้นแล้วก็นะครับลูฟี่ก็คงไม่รอดแน่นอนนะครับในมหาสงครามครั้งนี้มาต่อที่กลุ่มโจรสลัดถัดไปนะครับกลุ่มโจรสลัดสเปซนะครับหนึ่งกลุ่มโจรสลัดของ S นะครับก่อนที่ว่าจะมาเข้าร่วมกับหนวดขาวซึ่งกลุ่มโจรสลัดสเปซนั้นนะครับเป็นอีกหนึ่งกลุ่มโจรสลัดที่ถือว่าเป็นคนดีเลยนะอย่างบางทีตนเองนั้นแข็งแกร่งนะครับแต่เห็นว่าประชาชนนั้นก็คือเดือดร้อนนะครับไม่มีข้าวจะกินก็ยอมให้ถูกจับไปนะครับก็คือเหมือนเป็นการแบ่งอาหารนะครับในวิถีของโจรสลัดทั้งที่จริงแล้วนะครับโจรสลัดควรจะปล้นมากกว่านะครับที่พี่แกนั้นก็คือยอมในการแบ่งอาหารไปซึ่งมันเป็นนิสัยนะครับของ S นี่แหละครับในการแบ่งปันเป็นคนดีนะครับอีกในมารยาทของ S นั้นนะครับก็ดีเหลือเกินนะครับจากการสั่งสอนของมากิโนะก็เลยไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะครับที่ว่ากลุ่มโจรสลัดสเปซของ S นั้นนะครับจะเป็นหนึ่งกลุ่มโจรสลัดคนดีในเรื่องนะครับคือมันยังคงมีเรื่องราววีรกรรมมากมายอีกแหละที่ S นะครับเคยทำเอาไว้นะครับในสิ่งดีๆนะครับให้กับคนอื่นในโลกวันพีซมาที่กลุ่มสุดท้ายนะครับก็คือกลุ่มโจรสลัดผมแดงของแชงคูดนะครับอีกหนึ่งกลุ่มโจรสลัดขี้เสือกที่สุดนะครับในเรื่องวันพีซนะครับอันนี้ขอตั้งฉายาให้ละกันเพราะว่านะครับอย่างมหาสงครามมารีนฟอร์ดนั้นนะครับไม่ได้เรื่องของตนเองเลยนะครับแต่ก็เข้าไปยุ่งเกี่ยวแต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นสิ่งไม่ดีนะเพราะว่ามันเป็นการช่วยเหลือครั้งยิ่งใหญ่เลยเพราะไม่อย่างนั้นแล้วก็นะครับทางด้านของโคบี้นั้นก็คงอาจจะตายนะครับด้วยน้ำมือนะครับของอาคาอินุไปแล้วนะครับหรือการที่เขานั้นมาช่วยหยุดสงครามนั้นนะครับมันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วเพราะว่านะครับมันเป็นการหยุดความเสียหายนะครับที่มันมากกว่านี้ไม่ว่าจะเป็นฝั่งทหารเรือที่จะต้องเสียหายมากยิ่งขึ้นหรือฝั่งโจรสลัดนะครับหรือการที่เขานั้นนะครับคีบอีแตะไปแมริจัวนะครับเพื่อไปเตือนบางสิ่งบางอย่างกับฝั่งนะครับพระผู้เฒ่าโกโรเซก็คือมันเป็นเรื่องที่น่าจะดีอยู่แล้วแหละครับในการไปเตือนนะครับแต่ไม่รู้พวกนั้นจะฟังหรือเปล่านะซึ่งทางด้านกลุ่มโจรสลัดผมแดงนั้นนะครับด้านกลายเป็นคนดีนะครับยิ่งกว่าฝั่งทหารเรือไปเสียได้นะครับแต่ก็น่าเสียดายเนาะที่พวกเรานั้นนะครับแทบไม่ได้รู้เรื่องราวนะครับของกลุ่มโจรสลัดนี้มากสักเท่าไหร่ ก็หวังว่าในภาคถัดไปนี้นะครับอาจารย์โอดาจะมีการเปิดเผยเรื่องราวของกลุ่มโจรสลัดผมแดงมากยิ่งขึ้น ก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นเหล่าโจรสลัดที่เป็นคนดียิ่งกว่าทหารเรือเสียอีกนะครับคือแบบความดีความชอบเนี่ยมากกว่าอยู่แล้วนะครับไม่เหมือนฝั่งทหารเรือที่แม่งไม่ทำอะไรเลยด้วยซ้ำนะครับในเรื่องวันพีซนะครับคอยกดขี่ข่มเหงหรือว่าพยายามปกปิดนะครับเรื่องราวความลับต่างๆในโลกวันพีซและเพื่อนๆคิดว่ายังมีกลุ่มโจรสลัดไหนในเรื่องวันพีซอีกนะครับที่เป็นคนดีเสียยิ่งกว่าทหารเรืออีกนะครับก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ละกันนะครับจริงๆผมว่ามันก็มีอีกเยอะแยะเลยนะที่อาจจะไม่ใช่โจรสลัดนะแต่เป็นคนดียิ่งกว่าทหารเรือเสียอีกนะครับโอเคอาจจะเป็นคณะปฏิวัติอย่างนี้ครับหรือว่าใครก็แล้วแต่ก็ลองคอมเมนต์มาและเหมือนเดิมนะครับหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Facebook Fanpage แล้วก็ในแอป Bilibili ของผมสามารถรับชมได้ทุกช่องทางเลยสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ